หลายๆคนที่สนใจ FinTech เรามักจะได้ยินเขาพูดกันว่าถึงจุดจบของธนาคารแล้ว ซึ่งยากในการที่เราจะเชื่อ เพราะว่าธนาคารเองก็เป็นสถาบันที่สำคัญในระบบเศรษฐกิจของทุกประเทศทั่วโลก แต่ผมจะขมวดมาให้เราเห็นภาพนิดหนึ่งนะครับว่ามีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในระบบการเงินการธนาคารอย่างไร เมื่อเทคโนโลยีไซเบอร์ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น Trust and Trustless เป็นสองเรื่องสำคัญที่ผมจะนำมาชวนพวกเราคุยครับ Trust ความไว้วางใจเป็นจุดเริ่มต้นของระบบธนาคารในโลก แน่นอนครับเราก็มี เรื่องประวัติศาสตร์มากมายนะครับ เกี่ยวกับการกำเนิดของธนาคารตั้งแต่ยุคบาบิลอนหรืออินเดียก่อนคริสตกาลก็ว่าไปนะครับ แต่ผมจะหยิบเรื่องหนึ่งมาเล่าให้พวกเราฟัง ในการกำเนิดธนาคารในยุคสงครามครูเสดเพราะมักจะมีศัพท์แสงในวงการ Digital Asset หรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเกี่ยวกับศัพท์ ที่เกิดในเหตุการณ์ครั้งนั้นเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจักรวรรดิไบเซนไทน์หรือเมืองคอนสแตนติโนเปิลเป็นต้นนะครับ ในราวศตวรรษที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็ มีการแย่งชิงเยรูซาเล็ม ผมมีความรู้น้อยมากในเรื่องสงครามครูเสดนะครับ ก็ละเว้นให้พวกเราไปค้นคว้าเองนะครับ ตอนนั้นชาวคริสต์จากยุโรปต้องเดินทางไปแสวงบุญที่เยรูซาเล็มนะครับ และระหว่างทางเองก็มีภัยอันตรายมากมายนะครับ ในภาวะสงครามนะครับ ทรัพย์สินก็ต้องเอาไปด้วย สมัยโบราณเราไม่มีที่เก็บทรัพย์สิน ก็มีนักรบ เล็กๆกลุ่มหนึ่ง เป็น นักรบ ปกป้องศาสนา ชื่อเหล่าอัศวินเทมปลา Knight Templar พวกเขามีฝีมือในการรบ ดีที่สุดกลุ่มหนึ่งในสงครามครูเสด ที่เป็นสงครามยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ หลายร้อยปีเลยทีเดียวนะครับ นอกจากมีฝีมือการรบที่เก่งกาจแล้วก็ยังมีความซื่อสัตย์มาก เพราะว่าเป็นนักรบที่ปกป้องศาสนา ปกป้องผู้จาริกแสวงบุญที่เดินทางจากยุโรปไปยังเยรูซาเล็ม ชาวคริสต์ในยุโรปเองก็ฝากทรัพย์สินไว้กับอัศวินเทมปลา ก็จะได้รับตั๋วบัญชีว่าฝากทรัพย์สินอะไรบ้าง หรือเป็นทองคำเป็นเงินตราก็ว่าไป สามารถนำไปขึ้นเบิกทองได้ทั่วยุโรป รวมถึงในเยรูซาเล็มด้วย อัศวินเทมปลานั้นเคยมีประวัติโด่งดังที่มีกองกำลังเพียง ห้าร้อย คนแต่ชนะ ฝ่ายตรงข้ามถึง สองหมื่น คน ลองไปค้นดูนะครับ และอัศวินเทมปลาเองก็ขอเพียง เงินบริจาคในค่าบริการนั้น และเมื่อช่วยทำสงคราม ก็ได้เริ่มยึดครองทรัพย์สินศัตรูบ้าง ได้เริ่ม บริหารจัดการทรัพย์สินบ้างนะครับ ซื้อที่ดินบ้าง ปล่อยกู้บ้างนะครับ อัศวินเทมปลานั้นมีป้อมปราการทั่วยุโรป รวมถึงมีอุโมงค์ใต้ดินในการเคลื่อนย้ายทรัพย์สิน ก็เป็นการบริหารจัดการทรัพย์สินขนาดใหญ่ กลายเป็นองค์กรสำคัญทางระบบเศรษฐกิจในสมัยนั้น เขาไม่ใช่นักรบที่ไปทำสงคราม แต่เป็นกลุ่มนักรบที่มาปกป้องผู้แสวงบุญ และปกป้องทรัพย์สินของพวกเขาเป็นภารกิจสำคัญ รวมถึงการบริหารจัดการทรัพย์สิน อัศวินเทมปลาเองก็เลยเป็นผู้ที่ครอบครองทรัพย์สินมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงเวลา สองร้อย ปี มั่งคั่งกว่าชนชั้นปกครองใดๆในยุโรป และการปล่อยกู้ให้คิดดอกเบี้ย การโอนเงินข้ามประเทศ เป็นบริการธนาคารในรูปแบบหนึ่ง ในอิตาลีนั้นว่ากันว่าเห็นคนไปนั่งรอเป็นม้านั่งมากมายที่สำนักงานของอัศวินเทมปลา ในอิตาลีกรุงโรม ม้านั่งในภาษาอิตาลีเรียกว่า banco จึงกลายเป็นคำว่าแบงค์ที่แปลว่าธนาคารในกาลเวลาต่อมา แน่นอนครับในช่วงหลังของสงครามครูเสดในศตวรรษที่ สิบสี่ ชนชั้นปกครองเหล่าขุนนางไปจนพระเจ้าฟิลิป ที่สี่ของฝรั่งเศส ก็เป็นหนี้อัศวินเทมปลาจำนวนมหาศาล และท่านเองก็เพิ่งแพ้สงครามจากอังกฤษ จึงได้เหมือนการสมรู้ร่วมคิดกับศาสนาจักรมีการกล่าวหาให้ร้ายอัศวินเทมปลาแน่นอนครับผมค้นคว้าดูแล้วผมเชื่อว่าความซื่อสัตย์ของเขาก็ยังไว้ใจอยู่ได้นะครับ แต่ อัศวินเทมปลาเองก็ถูกใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานา ถ้าใครไปอ่านดู ผมก็เชื่อว่าเหมือนผมไม่เชื่อนะครับว่าความซื่อสัตย์ภักดีของพวกเขาต่อศาสนาจักร และการได้ยอมรับของคนในสังคมมายาวนาน ที่เรียกว่า trust นั่นเอง อาจเป็นความเชื่อมั่นในระบบธนาคารให้เกิดตามมานั้น ผมก็ยังเชื่อพวกเขาอยู่ อัศวินเทมปลาถูกทรมาน ถูกจับมัดเผาทั้งเป็นในกรุงปารีส และอัศวินเทมปลาคนสุดท้ายเป็นหัวหน้าคือชาร์คแห่งมอเล่ก็ได้ กล่าวสาปแช่งพระเจ้าฟิลิปที่สี่ และพระสันตะปาปา แล้วก็หันหน้าไปยังปราสาทนอตเทอร์แดม ก่อนที่เขาจะถูกเผาทั้งเป็น และทั้งศาสนาจักรและก็ชนชั้นปกครองก็ได้ยึดทรัพย์สินของอัศวินเทมปลาไปทั้งหมด แต่ระบบธนาคารก็ยังสืบทอดต่อมาเรื่อยๆ เกิดจากความ trust ฝีมือและความซื่อสัตย์ ความเป็นมืออาชีพของอัศวินเทมปลา นี่คือระบบธนาคารนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือว่า หนึ่ง ฝากเงินไว้กับเขาได้อย่างมั่นใจ สอง การให้บริการโอนข้ามต่างประเทศ สาม ก็คือการกู้ยืมเงิน ธนาคารเองนี่ไม่ใช่เป็นเจ้าของทรัพย์สินนะครับ แต่ว่าทรัพย์สินที่พวกเราไปกองอยู่กับเขาทำให้เขาเป็นหน่วยใหญ่ที่สุดในระบบเศรษฐกิจ แล้วก็นำไปปล่อยกู้ได้กำไรจากดอกเบี้ย ที่จริงเป็นเงินของพวกเราไม่ใช่ของเขา ธนาคารก็เลยเป็นแหล่งเงินกู้ที่ใหญ่ที่สุดในระบบเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นเครื่องมือสำคัญของรัฐบาลในการควบคุมปริมาณเงิน และดำเนินนโยบาย การเงินการคลังของรัฐบาล ไม่ว่าการปรับลดดอกเบี้ย หรือการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจทำให้ประเทศมีเสถียรภาพทางการเงิน มันแต่ในวงการคริปโตเคอเรนซี blockchain ทำให้เกิดคำว่า Trustless Trustless ไม่ได้แปลว่าไม่มีความเชื่อถือนะครับ แปลว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งพาความเชื่อถืออีกต่อไป ไม่ว่าใครก็ตาม ไม่ว่าคนจะเป็นยอดฝีมือมืออาชีพในการบริหารจัดการทรัพย์สิน มีความซื่อสัตย์มั่นคงอย่างไร เราไม่จำเป็นต้องพึ่งเรื่องนี้เลย เพราะ blockchain ไม่สามารถบิดพลิ้วได้ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะนำมาเล่าในคลิปต่อไปรายละเอียดนะครับ ตั้งแต่เกิด Bitcoin ขึ้นในปี สองพันเก้า นำเสนอแนวความคิดของ blockchain เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง network ที่ไม่มี centralized server เป็นการ broadcast distributed ledger กระจายบัญชีไปทั่ว network จากความปลอดภัยทั้งหมดอยู่ที่ศูนย์กลางธนาคาร เซิร์ฟเวอร์นั้นไม่ว่าจะถูกแฮ็กหรือถูกระเบิดก็ตาม เมื่อไม่มีเซิร์ฟเวอร์ศูนย์กลางใช้วิธีกระจายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันนับหมื่นนับแสนเครื่องนั้น ทำให้มีความปลอดภัยในเชิงโครงข่ายมากกว่า เพราะคอมพิวเตอร์ที่นำมาแฮ็กระบบใดได้ต้องมีศักยภาพมากกว่าเป้าหมาย แต่เมื่อมีคอมพิวเตอร์เป็นหมื่นๆเครื่องเชื่อมกัน จึงไม่มีคอมพิวเตอร์เครื่องใดในโลกที่จะมีศักยภาพมากกว่าได้ และเมื่อเครื่องคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งถูกทำลายอีกเครื่องหนึ่งก็ยังอยู่ ช่วยกันประมวลผลในระบบบล็อกเชน ด้าน programming เมื่อมีการ transaction เกิดขึ้น ก็จะมีการ hashing สร้างคำตอบ ห้าแสนล้านชิ้นเป็นต้นนะครับ และเมื่อมีการตอบถูกทุกคนก็จะเห็นหมดใน network ช่วยกันยืนยันถึงความโปร่งใส เกิดเป็นลายนิ้วมือเป็นอักขระขึ้นมา แล้วก็ร้อยเรียงเป็นกล่อง เมื่อปิดกล่องข้อมูลหนึ่งได้ ก็จะผสมไปด้วยหมายเลขลายนิ้วมือของกล่องก่อนหน้า ซึ่งกล่องก่อนหน้านั้นก็ถูกเข้ารหัสจากลายนิ้วมือของกล่องก่อนหน้าก่อนหน้าไปเรื่อยๆเป็นแสนๆกล่อง จึงไม่สามารถเป็นไปได้เลยที่จะแกะหรือแฮกกล่องข้อมูลอันนี้ โดยต้องรู้ข้อมูลก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นเป็นแสนๆ ซึ่งถ้าทำได้ก็ใช้เวลาเป็นร้อยปี จึงมีความเชื่อมั่นทั้งในระบบ network และระบบ programming อย่างง่ายที่ผมเล่าให้ฟัง นอกจากนั้นยังมี Smart Contract ใน Ethereum และการประยุกต์ใช้ใน blockchain ต่างๆ ซึ่งคริปโตเคอเรนซีนอกจากนำมาใช้แทนเงิน ยังสามารถนำมาเก็งกำไร หรือเป็นหน่วยลงทุนในการระดมทุน Smart Contract นั้นเมื่อเรามีกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราทำสัญญาว่าเงินเดือนของเราที่เข้าตรงนี้จะต้องมาจ่ายหนี้ทุกเดือนทุกเดือน ไม่สามารถบิดพลิ้วได้เลยนะครับ ไม่สามารถถอนเงินจำนวนนั้นออกไปใช้อย่างอื่นได้ จึงไม่จำเป็นต้องใช้ความไว้วางใจ Trustless เบี้ยวไม่ได้ สัญญาทางแพ่งไม่จำเป็น หรือการปล่อยกู้นะครับ มันจะมีแนวความคิด peer to peer lending นะครับ crowdfunding ต่างๆ เราไม่จำเป็นต้องไปกู้สถาบันการเงิน อาจจะมีแพลตฟอร์มเป็นแอปพลิเคชัน หรือเป็น web service ก็แล้วแต่ เราเอาบัญชีธนาคารของเรา รายได้ของเรา ประวัติของเราไปโพสต์ไว้ ต้องการกู้เงินเท่านี้ผ่อนเท่าไหร่ต่อเดือน เจ้าของเงินตัวจริงที่ไม่ใช่ธนาคาร เป็นคนธรรมดานี่แหละครับที่เอาเงินไปฝากไม่จำเป็นต้องไปฝากแบงก์แต่ทุกคนในโลกนี้ที่อยากลงทุนจะเข้ามาดูศักยภาพของคุณ แล้วอาจจะ ร่วมลงทุนห้าบาทสิบบาทจนครบ หลักแสนหลักล้านอย่างที่คุณต้องการและกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่ผมบอกนั้นก็บิดพริ้วไม่ได้ก็จะต้องจ่ายปันผลไปยังเจ้าของเงินทุกคน โดยไม่ต้องใช้ความไว้วางใจอีกต่อไป นี่คือจุดแตกต่างของระบบธนาคาร Trust กับ blockchain ที่ Trustless การเผชิญหน้าของ สองเรื่องนี้ จะเป็นคำตอบว่าธนาคาร จะอยู่หรือไปในอนาคตติดตามคลิปต่อไปนะครับ